อ่ะโอเคผมนะคลิปนี้คลิปเดียวจบเลยนะครับนะสำหรับการตั้ง Foot Switch Chocolate นะครับนะสำหรับเจ้าตัว Pocket Master นะครับนะใช้ได้ทั้ง ช็อกโกแลตพัทแล้วก็ช็อกโกแลตธรรมดานะครับนะก็คือช็อกโกแลต พัทเนี่ยนะครับผมจะเอาไว้เปลี่ยน preset นะครับอ่ะเดี๋ยวกดให้ดูก่อนก็ได้นะบรรยายแบบคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวก่อนจะไปถึงวิธีการทำนะครับอ่ะอันที่หนึ่งนะครับก็จะเปลี่ยนเป็น preset ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ไล่ไปแบบนี้นะครับแล้วเวลาผมกดคู่กันเนี่ยนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบงค์ที่สองก็คือจะมีอยู่สี่อันก็คือแบงค์อ่า preset ที่ห้า หก เจ็ด แปดแบบนี้นะครับแล้วก็ อ่ากด เอ บี นะครับกลับลงมาแบงค์ที่หนึ่งอ่าก็ใช้งานแบบนี้เลยจริงๆแล้วเนี่ยสามารถตั้งได้ถึงแปดแบงค์เลยนะครับอ่ะโอเคนะครับแต่ตัวนี้ทำหน้าที่แบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับอ่าเจ้าตัวต่อมานะครับเจ้าตัวต่อมาก็คืออ่า Foot Chocolate ธรรมดาไม่ใช่พัดนะครับนะต่ออ่าเป็นบลูทูธนะครับกับเครื่องเจ้าตัวนี้เลยนะครับแต่ที่สำคัญคือคุณต้องอัปเดตเวอร์ชันก่อนนะครับเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ก่อนนะครับตอนแรกเนี่ยผมลองต่อแล้วมันก็ไม่ได้นะครับพออัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับของช็อกโกแลตนะครับวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของช็อกโกแลตนี่ก็โหลดนี้มาเลยนะครับโปรแกรมนี้ อ่านี่โปรแกรมนี้เลยนะครับนี่ครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่านว่าอะไรอ่ะ Sonic อ่า โอ ที เอ นะครับนะ Sonic โอ ที เอ จะเป็นแบบนี้แล้วก็อัปเกรดนี่นะครับมาเวอร์ชันเห็นไหมครับ ศูนย์ห้าหนึ่งเนี่ยนะครับอัปเกรดให้เรียบร้อยก่อนนะครับอ่า Foot Chocolate อ่า Plus ก็เหมือนกันนะครับอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้เรียบร้อยให้เป็นปัจจุบันก่อนบางทีเนี่ยทำไมเอ๊ะทำไมเชื่อมต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยบางทีนะครับมันเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับอ่ะโอเคต่อมานะครับนะอ่าอันอันแรก A นะครับนะก็จะเป็นเปิดปิด Effect หนึ่งนะครับนะตรงนี้นะครับถ้าไกลเนี่ยต้องขออภัยนะครับ อ่าลองยกมาดิได้ไหม พอดีผมเอาสายนี้มาใหม่มันก็เลยแบบว่า สายมันจะแข็งๆหน่อย <laughs> อ่ะนะครับบุยเสียวร่วงจัง อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอฟเฟกต์หนึ่งเห็นไหมมันจะแบบกระพริบกระพริบอ่าเห็นไหมครับต่อมา B นะครับ B ก็จะเป็นเปิดปิดอ่า dry นะครับเห็นไหม dry มันก็จะกระพริบกระพริบเนี่ย อ่านะครับ C นะครับก็จะเป็นเปิดปิดอ่าเอฟเฟกต์สอง เห็นไหมครับด้านล่างมันจะกระพริบอยู่เห็นไหมครับ อ่านะครับต่อมา D นะครับก็จะเป็นเปิดปิด delay นะครับ delay อ่า delay เห็นไหม delay จะกระพริบอ่าโอเค มาถึงวิธีการ setup กันเลยนะครับ อันดับแรกนะฮะอันนี้คือผมก็ถ่ายให้ตัวผมเองดูด้วยแหละนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยก็ก็มีใน YouTube เต็มเลยนะครับนะในการ setup พวกนี้นะครับ คือเขามีบรรยายอะไรกันอยู่แล้วแล้วแต่แล้วแล้วแต่ละช่องนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมทำไว้ให้ตัวผมเองดูนะเออต้องบอกก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยผมผมไปดู ช่องชาวต่างชาติอะไรเงี้ยผมฟังไม่ค่อยออก <laughs> นะครับผมก็เลยใช้ตัวผมเองเนี่ยแปลเป็นไทยนะครับนะอ่าโอเคอันดับแรกนะครับเราก็มาที่ ใช้ iPad ทำนะครับ ใช้ iPad ทำเนี่ยมันจะเห็นมากกว่าใช้ Android ทำนะอ่าผม ตอนแรกเนี่ยผมใช้โปรแกรมของ Android นะครับ ใช้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยนะครับ แล้วมันไม่ขึ้นแบบที่ ผมต้องการนะครับ ผมก็เลยงงๆว่าทำไมถึงไม่ได้นะครับอ่ะใช้ iPad ทำนะครับ อ่ะโอเคครับผมนะวิธีการเปิดปิดบลูทูธของเจ้า Foot Chocolate ต่างๆเนี่ยนะครับนะอ่าให้เราทำการกด B กับ C ค้างไว้นะครับ ครับ B กับ C เห็นไหมมันก็จะกระพริบกระพริบมาละอ่าโอเค ทีเนี้ยเราก็ต้องปิดตัวนี้ด้วยนะครับ ปิดการจะทำงานบลูทูธใดบลูทูธหนึ่งจะต้องปิดบลูทูธ อันที่ไม่ได้ใช้ออกก่อน ไม่งั้นมันจะมั่วกันเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเชื่อมต่อกันแบบว่าโอ้โหอุตลุดกันไปเลยทีเดียวนะครับอ่ะเราก็ปิดบลูทูธของตัว อันนี้ด้วยนะครับ ตัว Pocket ด้วยแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ อ่าหรือไม่เราก็ปิดเครื่องไปเลยแบบนี้เออมันจะได้ไม่แย่งสัญญาณกันนะครับอ่ะแล้วทีนี้เราก็ สแกนนะครับ หรือเปิดบลูทูธนี่ตรงนี้นะครับ เปิดบลูทูธอ่านี่คือผมเชื่อมต่อไปแล้ว มันก็เชื่อมต่อง่ายๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเอากล้องมาแบบใกล้ๆเลยนะ จะได้เห็นกันนะครับ อ่าต่อมาแล้วก็สแกนนะครับ เป็น Foot Chocolate Plus เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาแบบนี้แหละ ต้องขออภัยนะพอดีแบตผมมันหมดไงก็เลยต้องชาร์จแบตไปด้วย ครับน่าจะเห็นอยู่เนาะโอเคนะครับอ่าต่อมาเราเลือกโหมด Advanced Custom Mode นะครับ อ่า Advanced Custom Mode เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับนะ Group นะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะมีทั้งหมดแปด Group ก็คือแปดแบงค์นั่นเองนะครับแล้วแต่ละแบงค์มันก็จะมีสี่ preset หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ให้เข้าใจตรงกันนะครับ ถอดเลยดีกว่า นะจะได้แบบเห็นเห็นเลยนะครับเนี่ยครับอันบนจะมีอยู่แปด นะครับนะ Group นะครับ กรุ๊ปก็จะมีอยู่แปดกรุ๊ปนะกรุ๊ปก็คืออ่าแบงค์นั่นเองนะแบงค์ที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ channel เออสี่ channel แบบนี้นะครับอ่า โอเค ทีนี้เราก็มาเลือกอ่า Advanced Custom Mode เสร็จปุ๊บใช่ไหมอ่าเราก็มากด A เลยนะครับ อ่า A group ที่หนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะตั้งเป็นโหมดอ่า preset หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ อ่าโอเค เราก็มาเลือกอันแรกเลยนะครับนะ ใช้เป็นอันแรกอ่า single step นะครับ อันแรกเลยนะครับ อ่าเลือกเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ถ้าใครไม่มีอ่าพวก ซี ซี ก็กดบวก หรือถ้าใครมีอยู่แล้วเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างอื่นแล้วก็กดลบไปก่อนแล้วก็บวกเข้ามานะครับ อ่าให้มันเป็นแบบนี้เห็นไหมถ้าสะท้อนต้องขออภัยนะ พอดีจะมันใช้เรื่องโทรศัพท์ นี่เห็นไหมครับ อ่าอันแรกนะครับนะครับ เป็นค่า ซี ซี นะครับ เป็นค่า ซี ซี อันแรกเนี่ยนะครับ ใน Data เนี่ยเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ Data สอง ก็คือเลขของ preset ที่เราจะทำการเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ก็คือเลขอะไรเลขหนึ่งแค่นั้นเองครับ เข้าใจง่าย ๆเลยนะครับ อ่าพอเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกด save นะ ห้ามลืมเด็ดขาด ถ้าคุณกด cancel เนี่ย เท่ากับมันไม่ save เลยนะ คุณต้องกด save อ่าอย่างเงี้ยมันก็จะได้เด้งออกมา แล้วก็ back กลับมาทำเหมือนเดิมเลยนะครับนะ B ก็เหมือนกันนะครับ เลือกอันแรก เห็นไหมอ่า แล้ว B นะครับ ก็เป็นค่า ซี ซี นะ Data หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น Data สองเนี่ย เป็นเลข สอง ถูกไหมเพราะว่าเป็น preset ที่ สอง เลข สอง ถูกไหมอ่าเดี๋ยวกดให้ดูเลยนะ เป็นเลข สอง อ่า เพราะนั้นเนี่ยต้องเป็นเลข สอง นะครับนะโอเค แล้วก็ save หรือคุณจะเป็นเลขอื่นก็ได้นะ อันนี้คือมันแล้วแต่นะครับ แต่ว่าเอาให้มันเข้าใจตรงกันก่อนนะ อย่าเพิ่งข้ามขั้น <laughs> จริงๆ แล้วสามารถเป็น หกสิบสี่ แปดสิบสอง เจ็ดสิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แต่ว่านี้เอาสำหรับคนที่แบบว่า เอ้ย เพิ่งจะเริ่มต้นเดี๋ยวจะงงกันก่อนนะครับ โอเค ต่อมา เหมือนกันเลยครับ C ทำเหมือนเดิมเป๊ะเลยก็คือเลือกอันที่หนึ่งถูกไหมอ่า แล้วต่อมาเนี่ยนะครับ ก็มาเลือกที่ ซี ซี แล้วก็เลขอะไรเลขหนึ่งถูกไหมข้างบนเป็นเลขหนึ่งข้างล่างเป็นเลขอะไร เลขสามถูกไหมครับ หลังจากนั้นก็กด save อ่ะ อันนี้จะไปไวนิดนึงเพราะว่ามันมันทำเหมือนกันอยู่แล้วแค่เปลี่ยนเลขเฉยๆเปลี่ยนเลขไปตาม preset กันหนึ่งสองสามสี่อะไรแค่นั้นเอง D ก็เหมือนกันครับ อ่า เลือกอันบนเหมือนเดิม แล้วก็กดเข้ามานะครับ ซี ซี นะครับ Data หนึ่ง ใส่เลขหนึ่ง Data สอง ใส่เลขลายสี่ถูกต้องไหมอ่า แล้วก็กด save อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้เราก็ได้แบงค์หนึ่งแล้วนะ เราจะทำแบงค์สองทำยังไงโอเค เราจะทำแบงค์สองก็คือนี่นะครับ ตรงอ่าอ่าอ่าอะไรนะ C อะไรอ่ะอย่างข้างล่างเนี่ยนะครับนะถ้าผมอ่านไม่ผิดต้องขออภัยนะครับนะ C Gen Group อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับนะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะเก่งซะด้วยนะอ่ะทีเนี้ยเราก็เลือกตรงเนี้ยเป็นอะไรเป็นแบงค์ที่สองอ่านี่คือความพิเศษของมันนะครับนะ ถ้าเรา เลือกแค่หนึ่งอันเดียวเนี่ยนะครับ มันก็จะใช้งานได้แบงค์เดียวถูกไหมอ่า มันก็จะได้มีอยู่สี่เสียงหนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นั้นเอง แต่ทีนี้เราจะให้มันแบบว่ากดคู่กันแล้วเปลี่ยนแบงค์ถูกไหมไปเป็นเลขอะไร แบงค์ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดแบบนี้นะครับ อ่า โอเค เข้าใจตรงกันแล้วเสร็จปุ๊บ อ่า มาเลือกตรงนี้เป็นเลขสองนะครับ เลขสอง แล้วก็ A เหมือนเดิมเลยครับผม เลือกอันบนนะครับ ถ้ามันมีอันอื่นอยู่นะครับ ให้เรากดลบให้หมดก่อนแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยกดตรงนี้ตรงถังขยะเนี่ย ให้เรากดลบออกไปแล้วเราก็กดบวกเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ถูกไหมอ่า พอเป็นหน้าตาแบบนี้เสร็จปุ๊บทำยังไงต่อ เลขหนึ่ง Data หนึ่ง เห็นไหมครับ Data สอง ใส่เลขอะไร เลขห้านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เราใส่มาแล้ว แล้วก็เป็นอันที่ห้าถูกไหมอ่า แล้วก็กดเซฟ เหมือนกันครับผม ทำเหมือนกันเลยเนาะ จนไปถึงอันที่ดีเลย ก็คือ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่งงนะครับ อ่า ทำเหมือนกันเลย เนี่ย อันแรกเหมือนกัน นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ใส่เลขอะไร เลขแปด เห็นไหม อ่า โอเค ทำ หยุด หยุดวิดีโอก่อนก็ได้ หยุดวิดีโอก่อน อันนี้จะได้ไปไว เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะช้า หยุดวิดีโอก่อน หยุดตึ๊ก อ่า หยุดตึ๊ก พอทำอันถึงอันที่ ที่ ที่แปดปุ๊บ อ่า ค่อยมาเปิดต่อนะ อ่า โอเค อ่า โอเคนะ น่าจะเสร็จกันแล้วนะ อ่า โอเค ต่อมานะ อย่าลืมกดเซฟ ต่อมาเราจะทำแบงค์ที่สาม อ่ะ เดี๋ยวทำไปพร้อมกัน แบงค์ที่สามผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับ อ่ะ ก็เลือกอะไร เลือกกรุ๊ปเป็นอันที่สาม แบบนี้ ใช่ไหม อ่า ทีนี้พอดีไซน์ออกหรือยังนะ กรุ๊ปสาม เราก็จะสามารถที่จะเหมือนเดิมครับ เลือกอันช่องแรกเหมือนเดิม เราก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงค่าได้อีก อ่ะ อันบนนะครับ Data หนึ่ง ใส่เลขหนึ่ง สมมุติว่า Data สอง เนี่ยนะครับ ผมจะใส่เป็นแบบ เฮ้ย สมมุติผมชอบเสียงที่ ยี่สิบ นะครับ อ่ะ ใส่เลข ยี่สิบ ก็ได้ แบบเนี้ย มันก็จะวิ่งไปหาพี่ มันก็จะวิ่งไปหาตัวเนี้ย เลขที่ ยี่สิบ ก็คือ preset ที่ ยี่สิบ นั่นเอง เนี่ย เราใส่เลข ยี่สิบ นะครับ อันนี้คือแล้วแต่นะ ต้องบอกก่อนนะ บางคนจะใส่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อะไรก็เรียงไปก็ได้นะ นี่มันไม่ได้บังคับ แต่นี่ผมลองทำเฉยๆ โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะ อ่ะ ผมลองใส่ ยี่สิบ แล้วกัน กดเซฟ เหมือนเดิมครับ B แล้วก็อย่าลืมกดข้างบนนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ อ่า B เนี่ยนะครับ เห็นไหม มันจะเป็นเลขอื่นอยู่นะครับ ให้ใส่เลขหนึ่ง ถ้ามันเป็นเลขอื่นอยู่ให้กดลบให้หมดก่อน แล้วก็ใส่เลขหนึ่งแบบนี้ อ่า ผมเอาเป็น ยี่สิบเอ็ด แล้วกัน เมื่อกี้ ยี่สิบ เอาอยากได้แบบ ยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ย เห็นไหม อ่า แล้วอย่าลืมเลือกตรงนี้ด้วย อย่าลืมเลยนะครับ เพราะถ้าลืมเนี่ยเดี๋ยวมันจะผิดพลาดไปนะครับ อ่า เห็นไหม อ่า เดี๋ยวผมลองทำแบบไวๆเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินเวลาคลิปวิดีโอ เห็นไหม ถ้า ถ้านี้อยู่ก็ใส่เลข อ่า ยี่ใส่ ยี่สิบสอง อ่า โอเค โอเค back กลับ D อ่า เลือกตรงนี้อันบนนะครับ ขออนุญาตขออนุญาตมองงี้นิดนึง โอ้โห ตาจะเขอยู่แล้ว <laughs> อ่า Data หนึ่งนะ Data หนึ่งอ่า เมื่อกี้ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอ่า โอเคป่ะ อ่ะ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวผมลองทดสอบแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบแป๊บหนึ่งนะบางทีเนี่ยนะครับ ถ้ามันเชื่อมต่ออยู่นะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องเขาเรียกว่าปิดเปิดมันนิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็เปิดใหม่นะครับ เพราะบางทีมันอาจจะหลุด อ่า โอเคมาละ ถ้าสมมติ อ่า มีมีหนึ่งอย่างคือ ถ้าสมมติเรากดแล้วเนี่ยมันไม่ไป ให้เราทำการปิดเปิดตัวนี้ใหม่นะครับ ให้มัน restart ให้มัน run อ่า ในโปรแกรมมันใหม่นะครับ บางคนเนี่ย เอ้ยทำแล้วทำไมกดมันไม่ไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยบางทีเออผมยังมี trick เลยว่า ใครดูคลิปนี้บอกได้เลยว่าคุณจะรู้แบบจริงๆ และรู้จบด้วย คือบางทีเนี่ยผมกดแล้วเนี่ย เฮ้ย มันไม่ไปว่ะ เคยเจอนะครับ เพราะว่าอะไรหนึ่งเลยเนี่ย มันไม่ได้ restart ตัวมันนะครับ ต้อง restart ตัวมันด้วย อ่าเนี่ยเนี่ยไปแล้วเห็นไหมยี่ยี่สิบอ่า อันเนี้ยเห็นไหมอ่าเราปุ่มแรกนะให้ดูนะยี่สิบเห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ย เห็นอยู่นะยี่สิบอ่ะยี่สิบเอ็ดเห็นไหมครับยี่สิบสองอ่าเห็นไหมยี่สิบสามเห็นไหมมันจะเป็นตามที่เราตั้งเลยอย่างเงี้ยอ่าเราลอง back back อ่า back กลับหนึ่งอันก่อน ก็จะเป็นเลขอะไรเลขห้าเห็นไหมอ่าเลขหกนะเลขเจ็ดแล้วก็เลขแปด preset ที่แปดเนี่ยเห็นไหมอ่านี่คือได้แล้วเห็นไหมอ่าโอเค เราได้แล้วเสร็จปุ๊บอ่ะโอเค ทีเนี้ยมาถึงเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับ โอเค เราก็ต้องปิดบลูทูธของเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ กด B กับ C ต้องปิดก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ปิดเนี่ยนะครับ มันก็จะเชื่อมต่อตัวนี้ไม่ได้นะ ระบบบลูทูธเนี่ยมันต้องปิดให้หมด ไม่ว่าโทรศัพท์ บางคนเจอตกมาตายคือโทรศัพท์เนี่ยไม่รู้ว่าเปิดอ่าบลูทูธไว้นะครับ เออ มันไปเชื่อมต่ออยู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไปเชื่อมต่อนี่ทีพี่ทำไมไม่ได้ทำไมไม่ได้นะ ต้องดูดีๆ พวก iPad พวกโทรศัพท์ต่างๆ ต้องปิดบลูทูธให้หมดเห็นไหมอ่า แม้กระทั่งโน้ตบุ๊กของผมเนี่ย MacBook เนี่ยที่มันเคยเชื่อมต่อตัวนี้ไว้เนี่ย พอผมเปิดบลูทูธปุ๊บ มันขึ้นไปยังตัวนี้เลยเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยต้องดูดีๆระบบบลูทูธนะครับ อ่าโอเค ปิดหมดแล้วเสร็จปุ๊บ อ่าโอเคครับ เราก็เปิดตัวนี้นะครับ ถ้าอ่าย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าบลูทูธนะครับ มันไม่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 ติดนะครับ ให้ทำอย่างไงก็คือให้กด B กับ C ค้างไว้จนไฟมันขึ้น โอเคนะ อ่านี่คืออันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะมาที่นี่เลยนะครับต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับนะ Foot Switch ตัวนี้เราก็จะทำหน้าที่อะไรก็คือปิดเปิดนะครับ Effect หนึ่งนะครับ Drive อ่ะ F อ่า Effect สอง Drive อะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะก็ตามแล้วแต่เราจะดีไซน์นะครับนะมันมีค่า MIDI อะไรอยู่นะครับใน ใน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 อ่าในในอะไรวะในกลุ่มอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าคุณดูใน Google ก็ได้มันก็มีอยู่ค่า ซี ซี MIDI เปิดปิดอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูนี่ก็ได้นะครับอ่ะโอเค ต่อมานะครับ A เนี่ยเราต้องการให้มันเปิดปิด Effect หนึ่งนะครับโอเคเรามาเลือกโหมด Advanced Custom Mode เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะ แล้วก็เลือกปุ่ม A อ่ะใส่ค่าตามผมได้เลยนะครับนะโอเค เลือกอันที่อะไรอันที่สองครับผมนะครับ เพราะเราต้องการเปิดแล้วก็ปิดนะครับ เปิดแล้วก็ปิดนะครับ กดติดปล่อยดับนะฮะสวิตช์พวกนี้นะฮะเราเปิดแล้วเราก็ปิดมันนะครับอ่าโอเค เลือกอันที่สอง Single Step Switch เอ่อ B to สอง Bank เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอ่าโอเค เหมือนเดิมครับ ถ้ามันขึ้นมาอย่างอื่นให้เรากดลบก่อน แล้วก็ add เข้าไปใหม่แล้วก็ A นะครับ A ทีเนี้ยนะครับนะโอเค ค่า ซี ซี A นะครับก็จะเป็น Data หนึ่ง สี่สิบสี่ นะครับ สี่สิบสี่ คืออะไร คือเปิดปิด Effect หนึ่ง ถูกไหมอันนี้เราเราเราสามารถดีไซน์ได้โดยที่เราไปดูค่า ซี ซี ของเจ้า Pocket Master ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดคอรัสเปิดปิดเอ่อ Amp ไอ อาร์ อี คิว อะไรพวกเนี้ยคุณคือคุณไปดูค่านั้นได้แล้วคุณก็เอามาใส่ที่ Data หนึ่ง นะครับศูนย์หมายความว่าอะไรศูนย์คือเปิด เข้าใจไหมมันจะมีศูนย์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คือปิดนะครับ เราจะไปใส่ในแบงค์ B นะครับอ่าโอเค เราเอาตามนี้ก่อนนะครับ สี่สิบสี่ ก่อน อ่ะ ลองทำตามผมดู สี่สิบสี่ อันล่างเป็นศูนย์คือปิดนะครับ แล้วก็อย่าลืมอะไร กด save อ่ะ พอ save เสร็จปุ๊บก็ไปแบงค์ B นะ อย่าเพิ่งออกนะ ไปแบงค์ B ต่อ เห็นไหมครับ อ่า แบงค์ B ก็จะเหมือนกันเลย ก็คือผมจะใส่ค่า สี่สิบสี่ ก่อนนะ สี่สิบสี่ ก็คืออะไร ก็คือ อ่า เอฟเฟกต์ หนึ่ง ถูกไหม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หมายความ เออ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันปิดนั่นเอง มันคำมันคือคำสั่งปิด เข้าใจไหมศูนย์คือเปิด อย่างที่ผมบอกศูนย์คือเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คือปิด เอฟเฟกต์นั่นเองนะครับ เปิดปิดนั่นเอง อ่า ง่ายๆ เข้าใจตรงกันเนี่ย แบบนี้เลย ใส่แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมอะไรก็กด save ด้วย เห็นไหมอ่า เวลาเรามาตรวจสอบดู อ่า A เห็นไหมมันจะเป็น สี่สี่ศูนย์ B มันจะเป็น สี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อ่ะ ต้องเหมือนนี้เลยนะ อ่า กดอีกที A สี่สี่ศูนย์ไหม ถูกต้องไหม อ่า กด B สี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดไหม ใช่เปล่า อ่า ถ้าใช่ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่ะ นะ อ่า โอเค ทีเนี้ยได้แล้วหนึ่งปุ่ม โอเค ต่อมาปุ่ม B เราจะเปิดปิดน่าจะเป็น Effect สอง นะ โอเค เราก็เลือกเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า Single Switch ก็คือสองแบงก์ก็คืออันที่สองแบบนี้นะครับ อ่า ทีเนี้ยผมจะใส่เลข สี่สิบห้า ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ค่า ซี ซี แล้วก็ สี่สิบห้า แล้วก็ข้างล่าง ศูนย์ ก็คือเปิด แค่นั้นเองเหมือนกันเลยนะครับ ฟังผมพูดแล้วก็ลองทำตามแบบนี้ได้เลยนะครับ กด save ต่อมาแบงค์ B นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ซี ซี นะครับ แล้วก็เลือกเป็น สี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้า ก็คืออ่า Effect สองนะครับหรือ Drive นั่นแหละประมาณนั่นแหละเดี๋ยวไปดูทีจำไม่ได้ <laughs> นะครับแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคืออะไรคือปิดมันนะครับเปิดแล้วต้องปิดด้วยเปิดแล้วต้องปิดได้อะไรเงี้ยนะครับเออประมาณอ่ะเห็นไหมครับต่อมา C นะครับ C คืออะไรนะครับอ่า C ก็คืออ่าสี่สิบเก้านะครับสี่สิบเก้าหรือจะอะไรอย่างอื่นก็ได้นะอันนี้คือทำให้ดูเฉยๆนะครับสี่สิบเก้าคืออะไรน่าจะเป็นเปิดปิดพวกอะไรอะ เอฟเฟกสองนะถ้าจำไม่ผิดนะอืมมันจะสลับกันอยู่นะต้องขออภัยอ่ะ Data ก็จะเป็นสี่สิบเก้าข้างล่างก็จะเป็นศูนย์ก็คือเปิดนะครับอ่ะกด Save อ่ะต่อมา Bank B นะครับคืออะไรสี่สิบเก้าแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก็คือปิดนั่นเองนะฮะแล้วก็ลืมกด Save แค่นี้เองครับง่ายๆเลย D อ่ะปุ่ม D ก็เหมือนกันนะครับเลือกอัน ซี สอง A คืออะไร A คือ ซี ซี ห้าสิบแล้วก็ศูนย์เปิดเข้ามันไปนะครับสองนะครับแบงค์คือแบงค์ B แบงค์ B คืออะไรห้าสิบ ซี ซี ห้าสิบแล้วก็อ่า Data สองเนี่ยเป็นปิดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วก็เซฟแค่นั้นเองนะครับอ่ะโอเคนะอ่าน่าจะได้แล้วนะครับถ้าไม่ได้ก็ทักแชทมาก็ได้โอ้โหกระจ่างขนาดนี้ต้องได้แล้วนะครับโอเคแล้วก็เวลาเวลาเราก่อนจะใช้เนี่ยคู่กันเนี้ยเราต้องปิดนี่ก่อนปิดบลูทูธก่อนเนี่ยต้องปิดก่อนนะถ้าคุณไม่ปิดเนี่ยเดี๋ยวมันยังรันกันอยู่เนี่ยมันจะไม่เชื่อมต่อกับตัว Pocket นะโอเคนะอ่าเข้าใจกันอ่ะหมดแล้ว iPad หมดหน้าที่แล้วอ่าเห็นไหมพอเราปิดเนี่ยมันจะกระพริบละเห็นไหมโอเคทีเนี้ยเราก็จะต้องไปอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบปลั๊กชาร์จแบตไอตัว Pocket ก่อนแป๊บนึงนะอือพอดีว่าไอตัว Pocket เนี่ยมันมันไอนี่มันไม่มีแบตต้องขออภัยขออภัยนิดนึงขออภัยนิดนึงมันไม่มีแบตนะมันก็เลยมันก็เลยฟ้องว่าทำไมคุณโกเมศทำไมคุณไม่เสียบแบตอะไรเงี้ยเออมันฟ้องมามันฟ้องมานะโอเคจะเสียบแบตให้เขาหน่อยจื้อเข้าไปนะครับอ่าโอเคนะครับอ่ะโอเคทีเนี้ยเราก็จะมาเปิดบลูทูธนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมวิธีการก็คือกดไปมันจะมีไอ้ปุ่มสีเหลืองๆเนี่ยนะครับอ่ะไปเจอบลูทูธก็กดเปิดเปิดบลูทูธเสร็จปุ๊บนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปคือคุณต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ก่อนนะถ้าคุณไม่อัปเดตเฟิร์มแวร์มันจะหากันไม่เจอนะครับอย่าลืมสำคัญเลยเห็นไหมเนี่ยมันหาเจอแล้วเห็นไหมอ่าเดี๋ยวผมจะลองกดให้คุณดูนะครับอ่า Channel A เห็นไหมอ่าผมชัดๆเลยดีกว่าอ่ามาอย่างนี้ขออนุญาตนะฮะ อ่ะทีเนี้ย เห็นไหมเปิดปิดเอฟเฟกต์หนึ่งเห็นไหมอ่าเอฟเฟกต์หนึ่งมันจะทำงานนะอ่ะทีนี้จะมาอ่าตัว B B คืออะไร B คือไดเห็นไหมไดสีแดงๆเห็นไหมมันจะกระพริบอยู่เห็นไหม ผมกดอยู่ อ่ะต่อมาอันที่สาม C น่าจะเป็น เอฟเฟกต์สองจริงๆด้วยอ่ะเห็นไหม เนี่ย อ่าให้ดูแบบชัดๆเลยเห็นไหมอ่ะ C R D อันที่สี่ก็คือเปิดปิดไลน์ delay เนี่ย เห็นไหมนี่ครับโอ้คือได้แล้วเห็นไหมโหคือโคตรน่าใช้อ่ะคือมันกว้างมากคุณนะครับคุณไม่ต้องไปเสียบอะไรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดบอร์ดให้ดูด้วยนะครับ จัดบอร์ดของเจ้าตัวนี้คือแบบเอาแบบไม่ต้องเสียบสาย ไม่ต้องเสียบสายกีตาร์ใช้เป็น wireless เลยเนี่ยผมซื้อ wireless มาละตัวนี้ นี่ผมซื้อมาละนะครับ wireless แล้วก็ จะใช้เป็นพวก power bank นะครับ power bank เสียบเข้าไปจ่ายไฟให้กับเจ้าตัวนี้แล้วก็ ให้ตัวนี้ด้วยนะครับอ่าเห็นไหมเราก็จะได้แล้วเห็นไหมเนี่ยอ่ะ อันบน นะครับ นะ foot switch บน เป็นระบบ preset เราได้แล้วเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะไรก็ว่าไปเห็นไหมมันก็จะทำงานได้กว้างเลยหนึ่งอ่ะสมมติหนึ่งเสียง clean สอง clean solo ถ้าคุณอยากจะเปิดปิด delay ก็กดตรงนี้ได้อ่ะสมมติว่ามันมี delay ก็อยากจะปิดปิด delay เนี่ยก็เปิดปิดตรงนี้ได้เลยเห็นไหมอ่านะครับ ง่ายมากๆหรือจะตั้งตัวเนี้ย แผนซ้อนแผนก็ได้เป็นอีกเขาเรียกว่า เปลี่ยน preset เข้าไปอีกก็ยังได้เลยนะครับมันแล้วแต่เราจะตั้งนะครับมันแล้วแต่เราโอ้โหคือ MIDI พวกนี้มีประโยชน์มากแล้วก็ที่สำคัญคือมันมันแล้วแต่เราว่าเราอ่ะอยากจะตั้งให้มันเป็นแบบไหนได้หมดเลยมันดีไซน์ได้หมดแหละนะครับเนี่ยหรือว่าคุณจะใช้แบบนี้มาให้มันคู่กันก็ได้หรือจะเอาต่อกันแบบนี้ก็ได้เหยียบไปเลยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะไรอย่างเงี้ยเออนะผมว่ามันทำได้หมดแหละนะครับคำว่า MIDI เนี่ยนะครับมัน มันทำได้หมดจริงๆนะโหขอบคุณช็อกโกแลตไอ้ Foot Chocolate ตัวนี้มีคุณค่าและคุณประโยชน์มาก จริงๆเนี่ยมีคนมาขอซื้อเพียบเลยผมยังไม่ได้ขายเลยเพราะว่าต้องเก็บไว้รีวิวแบบนี้ก่อนนะครับนะอ่ะเห็นไหมเนี่ยเราก็จะเปิดปิดได้เลยนะถ้าเอาต่อกันก็ได้สบายๆหรืออย่างนี้ก็ได้อ่ะอย่างเงี้ยเห็นไหมต่อกันแบบเนี้ย ก็ได้เลยนะครับอ่ะโอเคเห็นไหมอ่าพอผมย้ายแบงค์ไปเนี่ยนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปตามอ่าสิ่งที่ผมต้องการเลยนะอ่ะอันที่สามไปยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามอะไรเงี้ยเห็นไหมอ้าวหูยชอบปรบมือให้กับคลิปนี้หน่อยอ่าไม่ใช่เด็ก <laughs> แซวเล่นอ่าโอเคขออนุญาตจิบน้ำหนึ่ง ถ้าชอบกดไลค์กดหัวใจกด subscribe ด้วยติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรเด็ดๆมาเพียบ นี่ wireless มาแล้วนี่เนี่ยให้ดูให้ดูอ่ะ ผมให้ดู wireless นิดหนึ่งนี่ wireless ผมซื้อมาละ ทีเนี้ยนะผมก็จะเอา wireless นะ ไปต่อกับเจ้าตัวนี้เลย อันไหนเป็นตัวรับตัวส่งเนี่ยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวรับตัวส่งนะ เนี่ยนะ ผมจะเอา wireless เนี่ยต่อเข้านี่ปึ๊บ เห็นไหมแล้วก็เอาเนี้ยต่อเข้ากีตาร์ นะครับ แล้วก็ ดึงสาย อันเนี้ย ทำให้ดูเลยนี่สายนี่มาเสียบ เนี่ยแบบนี้เลย ปึ้งเนี่ย นะครับ หรือว่าบางคนนะครับ เอาตัวเนี้ย ติดกับตัวแล้วก็เอา wireless เนี่ยเป็นตัวส่งสัญญาณไปยังมิกเซอร์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะ เออคือมันทำได้หมดนะครับ แล้วก็เอาสายแจ็คสั้นๆเนี่ยเสียบเข้าไปรู input ก็ได้ อันนี้มันมันแล้วแต่นะ คุณก็ลองไปลองอีกทีแล้วกันนะครับ แต่อันนี้ผมทำให้ดูประมาณนี้นะครับ หวังว่าน่าจะเป็น คลิปที่มีประโยชน์มากๆเลยล่ะ เพราะว่าผมก็ กว่าจะรวบรวมข้อมูลทั้งไทยและเทศบอกตรงๆเลยนะครับ บางทีเนี่ยก็ไปดูอาจจะยังไม่เข้าเข้าใจในภาษาของผมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ต้องเอามาแปลมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยแต่อร่อยแน่นอนและมีประโยชน์มากๆ คุณดูคลิปนี้จบนะ คุณทำอย่างอื่นทำเขาเรียกว่าเอาไปทำกับพวก อะไรอะ วาเลนตัน จี พี ห้า ก็ยังได้เลย แต่คุณต้องดูค่า ซี ซี แต่ละอันนะ มันอาจจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย เออ คุณไปศึกษา ค่า ซี ซี ของมันอีกทีนะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้แหละ น่าจะประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ก็ต่อบลูทูธตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว Foot Chocolate Plus เนี่ย ก็ต่อเป็นสายอ่า ยู เอส บี Type C นะครับ เสียบเข้ารูที่สองตรงนี้นะครับนะเสียบเข้ารูที่สองตรงนี้ แค่นั้นเองครับผมนะ ก็คือก่อนเล่นนะครับ ผมแนะนำว่าให้คุณเนี่ยเอาไปชาร์จแบตทั้งสองตัวเลยนะครับ เนี่ยเอาไปชาร์จแบตไว้ก่อน ทั้งสองตัวเลยก็ได้ เพื่อความชัวร์และความมั่นใจ ในกรณีที่คุณ แบบว่าเฮ้ย สมมติ power bank มันหมด เออ สมมตินะ power bank มันไฟหมดอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถที่จะใช้ไฟเหล่านี้มาเลี้ยงตัวมันเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใช้ไฟตรงเนี้ยนะครับ ตรงฮอตเนี่ยนะครับ จ่ายให้เจ้าตัวเนี้ยมันโอ้โหมันตัวเล็กๆมากๆ มันกินไฟไม่เยอะ อยู่ได้หลายชั่วโมงเลย บางคนเอาไปลองเนี่ยได้ โอ้โห สามสี่ชั่วโมงได้เลยนะ สบายๆเนาะ อ่าโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมนะ ก็สนับสนุนผมด้วยนะครับนะ ไฟล์เสียงไม่ว่าจะเป็น Pocket Box หรืออ่าทุกอย่างอะนะครับ ทุกเอฟเฟกต์ในประเทศไทยเนี่ยผมมีไฟล์เสียงจำหน่ายหมดอยู่แล้วนะครับ เพียงหลักร้อย สนใจทักแชทมาได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับนะ แล้วก็ ถ้ามีประโยชน์ก็ให้เพื่อนได้ดูเลยนะครับ ใครใช้อยู่ก็จัดไปแล้วกันเนาะอ่ะโอเคนะครับ โอ้โห พูดจนปากเปียกปากแฉะเกือบครึ่งชั่วโมงอะคลิปเนี้ย ดูดิเห็นไหมโอ้โห ให้คุณแบบ สุดใจจริงๆนะครับ เพราะว่าอะไร บางทีผมทำไว้ในตัวผมเองด้วย <laughs> บางทีผมหาหาแบบหาไม่เจออะไรเงี้ยเออมาเปิดดูของตัวเองอ๋อโอเคแล้วเซตอย่างนี้นี่หว่าอะไรเงี้ยบางทีมันงง บางทีทำไว้แล้วก็ลืมไงลืมมาลงไปเผลอไปลบวิดีโอในโทรศัพท์ สมมุติอัดไว้เนี่ยแล้วก็เผลอไปลบเอ้าชิเป่งแล้วเซตยังไงวะเนี่ยลืมเนี่ยต้องเอาลง YouTube ไว้แล้วก็มาดูเองได้ <laughs> โอเค ขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณโฆษณาต่างๆด้วยเลยกันนะครับผม จัดไปครับรังสิตคลองหนึ่งแชทโทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า หก แปด แปด รับ setup เอฟเฟกทุกชนิดเลยนะครับ จัดไปครับผม JUMBOH GUITAR FIRE ยินดีให้บริการครับ